ผิดพลาดนะครับ บางทีอ่ะ สมมติเราขอกันเองเงี้ยเราขอกันเองบางทีเอ้ยเพิ่งตื่นนอนไว้โยนไฟล์ไปให้เพื่อนผิด ใช่ไหมครับโยนไฟล์ไปผิดนะไอเราก็รอแฟลชอยู่อะไรเงี้ยพอไฟล์มาปุ๊บก็จับแฟลชเลย นะครับเราจะต้องเปรียบเทียบดูก่อนนะครับว่าขนาดของ ความจุเนี่ย ของเราอ่ะกับของที่เพื่อนส่งมาให้เนี่ย มันเท่ากันหรือเปล่า ด้วยนะครับก่อน นะฮะ บางที ของเราเนี่ยมัน128 เมกเนี่ย เนื้อไฟล์ภายในเนี่ยมันอยู่ที่16 เมกนะครับแต่บังเอิญเพื่อนส่งมาผิดรุ่นนะครับเนื้อไฟล์มันเหลือ8 เมกเองอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับต้องสังเกตดีๆด้วย แฟลชยังไงมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
ไอ้ตัวขนาด ร้อยอย่างเช่นบรรทัดบน128 หมายถึงว่าขนาดของไฟล์ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ขนาด
อันนี้จะเป็นสากลครับสากลเลย
อ่า
ว่า BIOS 128 เมกเนื้อไฟล์ภายในจะต้องมี16 เมก
อืม
BIOS 64 เมกเนื้อไฟล์ภายในจะต้องมี8 เมก
ครับ
BIOS 32 เมกเนื้อไฟล์ภายในจะต้องมี4 เมก นะครับ16 เมกก็จะต้องมี2 เมก นะ มันจะลดหลั่นลงมาทีละครึ่งทีละครึ่งทีละครึ่ง นะครับเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าความ balance ของตัวเม็ด BIOS กับตัวเนื้อไฟล์ นะครับเวลาเราแฟลชเนี่ยมันจะเขียนมันจะมีบรรทัดบอกเลยว่า balance check อยู่ ว่า ระหว่างตัวเม็ดกับความจุกับเม็ดกับเนื้อไฟล์เนี่ยมัน balance กันไหม นะครับมันจะมีการ มีบรรทัดบอกอยู่ถ้าเกิดสังเกตเวลาเราแฟลช นะ บอกว่าความถูกต้องเนื้อไฟล์ BIOS ไอความถูกต้องของขนาดกับเนื้อไฟล์ BIOS เนี่ยมันเหมาะสมกันไหม ถ้าเกิดไม่เหมาะมันก็บอกว่าไม่ยอมให้แฟลช
ก็คือแฟลชไม่ได้
แฟลชไม่ได้
อย่างเช่นถ้า ตัว IC มันน้อยกว่านี้หรืออย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ครับสมมติ
มันก็จะแจ้งเลย
ว่าตัวเม็ดน่ะมันความจุมันน้อยกว่าใช่ไหมครับแล้วเราไปเอาไฟล์ที่ขนาดที่มันใหญ่กว่าจะมายัดให้มันเนี่ยมันก็บอกว่าไม่ได้นะนี่ไม่ใช่ของฉัน
มันเล็กกว่า ใหญ่กว่า
ไม่ยอมให้คุณแฟลชหรอก แต่นะครับมันจะมีอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าตัวเม็ดของคุณเนี่ยความจุมันสูงกว่าคุณสามารถเอาไฟล์ที่มันน้อยกว่าไปแฟลชได้เพราะว่าขนาดมันเยอะกว่าถูกไหมครับ
อืม
ทีนี้ถึงคุณแฟลชได้มันก็ไม่ทำงาน ทีนี้พอคุณเอาไฟล์ที่มันต่ำกว่าไปแฟลชพอเอาไปใส่เม็ด BIOS ของคุณแล้วคุณแฟลชไปแฟลชปั๊บแล้วเวลาคุณดูดไฟล์ นั้นออกกลับมาปั๊บความจุมันจะกลายเป็นความจุของตัวเม็ด BIOS
อืม
แทนนะครับซึ่งก็จะหลงทางกันไปใหญ่กันนะ
คือมันจะเพี้ยนไปเลย
มันจะเพี้ยนไปเลย นะครับ นั่นก็ให้สังเกตดีๆนะฮะเรื่องการสังเกตเนื้อไฟล์ทีนี้เวลาแฟลชนะครับเวลาแฟลชเนี่ยก่อนแฟลชเราต้องทำไงก่อนครับ ก่อนที่เราจะแฟลชสมมติเรายก BIOS ขึ้นมาปุ๊บเอาไปใส่เครื่องแฟลชเนี่ยเราต้องทำไงก่อน
ดูดเรื่องเก่าเก็บไว้ก่อน
ถูกต้องครับ นะครับ
ทำอะไรนะครับ
ต้องดูดเนื้อไฟล์เก่าออกไว้ก่อนเอามาเซฟไว้ที่
อ๋อ
Computer เราซะก่อน
อ่า
นะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อป้องกันความผิดพลาด
อ๋อโอเค
เพราะว่านะฮะเพราะว่าบางครั้งเนี่ย เครื่องเนี่ยมันเปิดไม่ติดใช่ไหมครับเครื่องมันเปิดไม่ติดแต่ว่าเราเนี่ยจะไปแฟลช BIOS เขา ทีนี้ บังเอิญว่าไอ้ไฟล์เก่าของเขาอ่ะมันยังไม่ได้เสียหรอกเพียงแต่ว่า ไอ้อย่างอื่นมันเสียอยู่ ใช่ไหมครับอย่างอื่นมันเสียอยู่ บังเอิญว่าเอ้ยแฟลชยังไงมันก็แฟลชยังไงมันก็ไม่ขึ้นเหมือนเดิมไปโหลดไฟล์มา5ไฟล์10ไฟล์แฟลชมันก็เหมือนเดิมมันก็ไม่ขึ้น
ก็ เรียกง่ายว่าเมื่อ เราป้องกันว่าเผื่อเราต้องการต้นฉบับ
ใช่ครับเราต้องการต้นฉบับเก็บสำเนาไว้ก่อน
จะได้มี อ่าโอเค
นะครับเผื่อความผิดพลาดเพราะว่า
อย่างเช่นเราไปเจออย่างอื่นเสียแสดงเอ้าเมื่อกี้ไม่ได้ไอตัวนี้ไม่ได้เสีย
ใช่ครับพอทำไปทำมาเอ้าไอ้นี่ซีช็อตตัวเดียวเองเนี่ย
แล้วเราต้องการของ อ่าโอเค
อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ พอเงี้ยซีออกป้งอุ้ยไฟตรงนี้มาแล้ว เนี่ยทำไงทีนี้พอเราไม่ได้เก็บไฟล์เก่าเอาไว้ใช่ไหมครับเราก็ไปเอาไฟล์ใหม่มาใส่ปั๊บทีนี้ทำไงเกิดปัญหาอะไรขึ้นเกิดปัญหาว่า
อยากได้
มันเป็น Mac นะฮะมันเป็น Mac เพราะว่าเป็น Mac มันต้องมี serial ไง
อืม
เราต้องเอา serial เดิมของเขากลับมาใส่เครื่องกลับคืน
โอเค
ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราไม่มี serial เดิมทำไงครับเราต้องไปนั่งแก้ serial ใหม่
คือยุ่งยากลำบากแล้ว
มันยุ่งยากนะครับมีขั้นตอนเพิ่มขึ้นอีกนะมันจะลำบาก ตรงนี้ถูกต้องครับเยี่ยมเยี่ยม นะครับอธิบายเข้าใจ นะครับเรื่อง BIOS ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากก็เนี่ยประมาณนี้ ก็จะมีเรื่องการเคลียร์มีนะครับการเคลียร์มีก็ทำไมเราจึงจำเป็นต้องไปเคลียร์มีมัน คำว่าเคลียร์มีนี่คืออะไรเคลียร์มีคือ เราเวลาเราเปลี่ยน CPU หรือว่าเรา flash BIOS เนี่ยนะฮะ ที่ flash BIOS ใหม่ที่มันไม่ตรงกับตัว CPU ของเดิมมันนะฮะ มันจะทำให้เกิดปัญหาอะไรเกิดปัญหาเปิดเครื่องติดขึ้นภาพปกติอะไร นะครับแต่ว่าเครื่องมันจะบูตช้า ช้ากว่าปกติ นะครับแทนที่เราเปิดเครื่องรอสัก3วิ5วิเข้าหน้า OS ปึ๊ดละใช่ไหมครับไอ้นี่มึงรอไปเถอะกว่าจะบูตสุดหลอดนะครับรอนาน นั่นแหะคือปัญหาหลักของมัน นะครับ แล้วก็ เปิดติดแล้ว ค้าง บ้างอะไรบ้างก็สารพัดอาการมาเลยครับค้างโลโก้บ้างอะไรบ้าง เราจำเป็นต้องเคลียร์มีจริงๆแล้วอ่ะการเคลียร์มีอ่ะเราไม่ได้เคลียร์ให้ตัว CPU หรอก เราเคลียร์ให้เจ้าตัว HM ครับ แต่ว่าบังเอิญ HM มันไปอยู่ในตัว CPU คอยาวของเราใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเป็น HM แยกเราก็ต้องแฟลชให้ HM เหมือนกัน นะฮะ ไอตัว HM คืออะไรคือ South Bridge คือชิป South Bridge นะฮะ คอมเราเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า South Bridge เนี่ยคือชิปใต้ นะครับ North Bridge คือชิปเหนือ ใช้ชิปเหนือใต้ ฉะนั้นไอตัวชิป South Bridge ของเราเนี่ยมันจะเก็บเนื้อไฟล์มี region เอาไว้ นะครับไฟล์มี region อยู่ในตัว HM หรือว่า South Bridge เราเนี่ยมันจะไปทำงานร่วมกับเจ้าตัว BIOS นะมันต้องจูนให้ตรงกัน งั้นการเคลียร์มีเวลาเราไป flash BIOS ใหม่ไปดาวน์โหลด BIOS ใหม่มาปั๊บพอเราเอาไฟล์ใหม่มาแฟลชปั๊บ ไอไฟล์ของ BIOS ตัวใหม่เนี่ยกับไอไฟล์ที่มันค้างอยู่ในตัว HM เนี่ย มันไม่ตรงกัน มันจึงไปขัดแย้งกัน กว่าที่มันจะคุยกันสำเร็จเครื่องก็เลยบูตช้า นะแต่ถ้าเกิดเนื้อไฟล์ในตัว BIOS กับในตัว HM เนี่ยมันเป็นของเดิมๆของมันเนี่ยมันตรงกันเนี่ย มันเคยคุยกันรู้เรื่องแล้ว นะครับมันก็จะบูตเร็วนั่นเองนะครับความหมายของมัน